วันนี้นะครับผมก็ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างสวยงามแล้วนะครับ หลังจากที่ทำมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ อ่าแปลงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทำคูกลางนะครับ คูกลางไว้ปลูกต้นไม้เนาะเพื่อนๆเรานะครับทำคูกลางไว้ปลูกต้นไม้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัว ยู เนาะเป็นรูปตัว ยู นะครับ เป็นรูปตัว ยู อันนี้ก็กำลังปั้นคูกลางนะครับ อีกอีกแปลงหนึ่งนะครับ ปั้นคูกลางสวยงามนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงใหญ่หน่อยน่าจะเป็นไร่นะครับ แปลงนี้ นะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นไร่นะครับกว้างใหญ่ นี่ก็กำลังปั้นคูนะครับ หญ้าเยอะนะครับ เก็บขยะนะครับ เอาขยะมาทำคูเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวหญ้าเขาเปื่อยนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ หน้าดินดีหญ้าเยอะนะครับ จะสวยงามมากนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ ผมก็ได้อัดคลิปมาไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมกันตั้งแต่การเริ่มต้นเนาะ ผมก็ได้ไลฟ์นะครับ ให้เพื่อนๆเราได้ดู นะครับตั้งแต่เป็นป่าหญ้ารกๆนะครับ ก็จน มาได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ พื้นที่ด้านบนนะครับคูด้านบนนี้เราก็จะปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวเนาะ นะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวนะครับ ลงไปด้านล่างนี่ก็ อ่าใกล้เคียงกับเมตรหนึ่งนะครับ ใกล้เคียงกับเมตร นะครับ มันก็จะพอหญ้ากองนี้เปื่อยนะครับ ก็จะเอารถไถดันออกนะครับ ดันออกแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยปูพื้นเลยนะครับ นี่ก็หมักตรงนี้ก็จะคือเป็นหน้าดินเป็นหญ้า แล้วก็เอาไว้เป็น หมักก่อนหมักให้หญ้าเปื่อยก่อน สักเดือนสองเดือนก่อนหน้าฝนมาแล้วก็หญ้าเปื่อยแล้วก็กระจายออกเป็นปุ๋ยเลยนะครับ สวยงามนะครับ เราไม่อยากให้หญ้าออกนอกพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยหมักอย่างดี นะครับ หน้าดินก็ดำนะครับ ปลูกของสวยงามเลยนะครับ ถ้าปลูกของเนาะ อ่านะครับ นี่แหละครับคือ ค่อยๆปรับค่อยๆทำนะครับ งานทุกอย่างมีงานเริ่มต้นเนาะ นะครับ ก็จะเป็นงานเริ่มต้นช่วงนี้ นะครับ ก็จะอัดคลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่าพี่แมคโครเขาก็สุดยอดเลยนะครับทำเป็นรูปตัว ยู ให้สวยงามนะครับ นะฮะในแปลงบน แปลงนี้ก็เป็นแปลงกว้างนะครับ เป็นแปลงกว้างเลย ก็จะมีต้นว่าอยู่ต้นหนึ่งนะครับ มีรังนกกระจาบอยู่ด้านบนด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆเรานะครับ นะฮะ จะไลฟ์เก็บภาพไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆเราได้ชม นะครับ ในวันหนึ่งที่เห็นเป็นทุ่งนาหรือเป็น อ่าป่าผัก นะครับ เป็นป่าที่เราปลูกผักแล้วเป็นต้นไม้นะครับ เป็นฝรั่งเป็นอะไรที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ เห็นเป็นภาพนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาย้อนดูนะครับ คลิปแบบนี้ก็ นะครับ จะดูแล้วโอ้ยตั้งแต่วันนั้นมาดูนะครับ ในไลฟ์นั้นตั้งแต่เห็นเป็นป่าหญ้า พอมาวันนี้ โอ้ย เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเลย น้ำเพียบอ่าใช่ไหมมันก็จะดูแบบนั้นนะครับ ดูเป็นภาพจำเนาะอันนี้เป็นท่อน้ำนะครับ เราเดินล่องน้ำนะครับ เดินล่องน้ำนะครับ เดินล่องน้ำไว้ทำเป็นที่ปล่อยน้ำออกไปนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นด้านติดอีกที่สองแปลงก็จะเป็นคลองชลประทานนะครับ อีกที่สองแปลงนะครับ เป็นพื้นที่สวยงามมากนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมที่สนับสนุนนะครับ ในการผลักดันนะ ให้กลับมาอยู่บ้านเราแล้วกลับมาทำสวนเกษตรเนาะต้องสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีที่ผลักดันให้นะครับผลักดันให้มีวันนี้เนาะ นะครับ ในการ เริ่มต้นทำสวนเกษตรนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างสูงเลย นะครับ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีวันนี้เนาะแล้วก็พี่ๆทุกท่านที่สนับสนุนในช่อง YouTube ด้วยดีตลอดมานะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในการผลักดันให้ตั้งแต่การเริ่มต้นทำคลิปมาเริ่มต้นปั้นช่องมาจนมาถึงวันนี้นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านถ้าไม่มีพี่ๆทุกท่านคอยสนับสนุนคอยกดไลค์กดแชร์คอยกดคอมเมนต์ให้นะครับก็มาไม่ถึงวันนี้หรอกนะครับ นะครับผมก็สนับสนุนพี่ๆทุกท่านด้วยใจเช่นกันนะครับพี่ๆทุกท่านก็ ผลักดันมาให้ด้วยดีตลอดมานะครับน้องก็น้อมรับทุกน้ำจิตน้ำใจ จากพี่ๆเพื่อนๆจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับน้อมรับ กราบน้อมรับอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ ในการที่ผลักดันช่องทุกช่องเนาะ นะครับ ไม่รู้จะตอบแทนอะไรก็มีแต่คำขอบคุณ นะครับแล้วก็มีแต่ความจริงใจให้นะครับก็เข้าไปในไลฟ์ของพี่ๆเพื่อนๆเรานะครับไปส่งกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันไป นะครับ ครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่สนับสนุนกันด้วยดีตลอดมานะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ปลื้มและตื้นตันนะครับที่มาจนถึงวันนี้ได้นะครับในการที่มีพี่ๆเพื่อนๆเรา นะครับคอย สนับสนุนกันคอยผลักดันกันด้วยดีตลอดมา ดูรถแมคโครไปด้วยเนาะเพลินๆไปนะครับในคลิปนี้ ดูรถแมคโครเพลินๆไปนะครับ
ครับ
เก็บภาพเป็นความทรงจำนะครับ ในการ ในวันเริ่มแรกของการทำสวนเกษตรนะครับ เป็นภาพจำไว้นะครับ <laughs> ดูไปผมคิดไปผมก็ยังอมยิ้มกุ้มกิ่มไปกับการเริ่มต้นของตัวเองเนาะนะครับ ในการที่มีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีผลักดันให้นะครับ ให้มีวันนี้ นะครับปลื้มและตื้นตันครับ แล้วก็มีพี่แมคโครที่เขาใจดีมาทำให้ในราคาย่อมเยา นะครับ ราคาพี่น้อง ช่วยผลักดันให้ได้ทำสวนเกษตรนะครับ พี่เขาก็เห็นใจนะครับ มาช่วย ทำงานให้ สวยงามนะครับ รูปตัวยูตรงนี้ก็จะปลูกต้นไม้นะครับ เป็นคานดินนี้ปลูกต้นไม้ได้อีกนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ สุดยอดไอเดียนะครับ อันนี้คือคุยกันนอกรอบนะครับ <laughs> ที่คุยกันในรอบไม่ได้ว่าจะออกมาในรูปตัวยูนะครับ จะเป็นที่ว่างเปล่าโล่งๆเลยนะครับ แต่พี่เขามาทำให้เป็นตัวยูเลยสวยงามไปอีกแบบนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ไอเดีย ไอเดียพี่เขานะครับ จะสวยงามตอนที่มีต้นไม้ มีหญ้าขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้นไม้เขียวชอุ่มจะสวยงามนะครับ จะสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ก็จะดูภาพรวมแบบนี้ก็จะ ก็จะยังดูไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ความสวยงามนะครับ แต่ถ้ามีต้นไม้หรือว่ามี ผักมี หญ้าขึ้นเขียวๆนะครับ จะดูสวยงามจะดูดีมากนะครับ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยสวยไปคนละแบบนะครับ สวยงามสวยงามนะครับผม นะครับใครอยากจะ ใครอยากจะติดต่อรถแมคโครนะครับ ผมก็บอกได้นะครับ ผมก็ให้คุยกับพี่เขาโดยตรงนะครับ ผมพร้อมที่จะ มีเบอร์โทรให้นะครับ ผม เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้นะครับ ใน คอมเมนต์หรือในคลิปเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรให้ ถ้าใครต้องการที่เรียกใช้รถแมคโครเนาะ นะครับผม นะครับ แมคโครเรารูปหล่อใจดีนะครับ ผมราคาย่อมเยาพูดคุยกันได้นะครับ วิ่งทั่วไทยนะครับ วิ่งทั่วไทยเลย เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้นะครับ ให้เบอร์ไว้ติดต่อ ให้เบอร์ไว้พูดคุยกันนะครับ คุยส่วนตัวเลยไม่ต้องไม่ต้องผ่านผมไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ผมมีอะไรคุยกับเจ้าของรถแมคโครเลยนะครับ ไม่มีการผ่านไม่มีการกินหัวคิวอะไรไม่มีนะครับ ผม ให้คุยกับเจ้าของรถโดยตรงคุยกันเอาเองนะครับ ผมก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางนะครับ เพราะว่าพี่เขาก็ได้มาช่วยทำงานให้ ผมก็บอกกับพี่เขาเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เด้อพี่นะครับ บอกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันผลักดันกันไปนะครับ งานพี่เขาก็จะได้มีงานเราก็ได้ทำงานเรานะครับ พี่เขาก็ได้มาช่วยทำให้เราได้สร้างอาชีพเนาะนะครับ ต่างฝ่ายต่างผลักดันซึ่งกันและกันช่วยกันไปนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ท้ายคลิปนะครับผมขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ